สวัสดีครับ ขอบคุณที่กดเข้ามาฟังกันนะครับ คลิปนี้ ผมอยากชวนคุณ หยุดทุกอย่างไว้แค่สักครู่ หายใจเข้าลึกๆ ปล่อยทุกอย่างที่แบกไว้ เบาๆ แล้วลองถามตัวเองเบาๆคำถามนี้ครับ คุณเคยอยากเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นไหมครับ บางทีเราอาจจะเคยรู้สึกว่า ชีวิตมันวุ่นวายเกินไป สิ่งที่อยากทำมันเยอะไปหมด แต่เรากลับไม่รู้ จะเริ่มยังไงดี ผมเข้าใจนะครับ เพราะผมเอง ก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน และผมก็ได้เรียนรู้อย่างหนึ่งว่า การเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากอะไรใหญ่โต บางครั้ง แค่เราค่อยๆ ปรับนิสัยเล็กๆ ในแต่ละวัน มันก็สามารถเปลี่ยนทั้งวิธีคิด และสุดท้าย เปลี่ยนชีวิตเราได้จริง วันนี้ผมเลยอยากมาแบ่งปันกับคุณครับ กับ 5 นิสัยเล็กๆ ที่ผมลองทำแล้วเห็นผล และผมเชื่อว่า ถ้าคุณลองทำตามวันละนิด แบบไม่กดดันตัวเอง คุณจะเริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เปลี่ยนไปทีละนิด ถ้าคุณพร้อมแล้ว ลองฟังไปด้วยใจที่เปิดกว้างนะครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ ข้อที่ 1 เริ่มวันด้วยการตั้งเป้าให้ตัวเอง ทุกเช้า คือโอกาสใหม่ ที่เราจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แต่หลายครั้งเราตื่นขึ้นมา ด้วยความรู้สึกเหมือนโดนชีวิตวิ่งชน เหมือนทุกอย่างรอให้เรารับมือ โดยที่เรายังไม่ทันได้ตั้งหลัก นั่นแหละครับ เพราะเรายังไม่ได้ตั้งเป้า การตั้งเป้าไม่ได้แปลว่าเราต้องมีแผนชีวิต10 ปี หรือมีตารางแน่นเป็นรายชั่วโมง บางวัน เป้าหมายแค่เพียง อยากยิ้มให้ใครสักคน หรืออยากนั่งเงียบๆกับตัวเองสัก5 นาที มันก็เพียงพอแล้วครับ ผมเองลองเริ่มจากจดในกระดาษแผ่นเล็ก หรือบางวันก็แค่พูดในใจ ตอนแปรงฟัน วันนี้ฉันอยากใจเย็นขึ้นอีกนิด วันนี้ฉันอยากโทรหาแม่ วันนี้ฉันอยากทำงานให้เสร็จแค่หนึ่งอย่าง แค่นั้นครับ เราได้เริ่มต้นวัน ด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่แค่ปล่อยให้ชีวิตพาเราไป เชื่อผมครับ เป้าหมายเล็กๆเหล่านี้ คือจุดเล็กๆ ที่จะค่อยๆ พาเราไปสู่ชีวิตที่มีทิศทาง และเต็มไปด้วยความหมายมากขึ้นในทุกวัน ข้อที่ 2 อ่านวันละหน้า ดีกว่าไม่อ่านเลย คุณเคยอยากเป็นคนอ่านหนังสือเยอะๆไหมครับ แต่พอเจอชีวิตจริง งานก็เยอะโทรศัพท์ก็เด้งตลอด สมาธิแทบไม่มีจะเหลือ หนังสือดีๆ ที่อยากอ่านก็เลยกลายเป็นแค่ของตกแต่งบนโต๊ะหรือหัวเตียง ผมเข้าใจเลยครับ ผมก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกัน จนวันหนึ่ง ผมบอกตัวเองว่า ไม่ต้องอ่านเยอะก็ได้แค่วันละหน้าก็พอ หน้าเดียวจริงๆ ครับ ฟังดูเล็กน้อยใช่ไหมครับ แต่พอผมทำแบบนั้นทุกวัน มันค่อยๆ เปลี่ยนอะไรบางอย่างในใจผม มันไม่ใช่แค่ได้ความรู้จากเนื้อหา แต่มันคือช่วงเวลาสั้นๆ ที่เราได้หยุด ได้อยู่กับตัวเอง ได้ซึมซับความสงบ และได้ฟังเสียงของตัวเองเงียบ บางวันผมเปิดหนังสือแล้วอ่านหน้าเดียวจริง แล้วก็ปิดเลย ไม่รู้สึกผิดด้วยครับ เพราะผมรู้ว่า ผมทำตามสัญญา แค่วันละหน้า แต่ผมกำลังสร้างนิสัยของคนรักการเรียนรู้ ทีละนิดทีละนิด ถ้าคุณอยากเริ่มอ่าน อย่ารอให้มีเวลาเยอะ อย่ารอให้รู้สึกพร้อม หยิบหนังสือที่คุณสนใจขึ้นมา แล้วอ่านเลยครับแค่หนึ่งหน้า ข้อที่ 3 ขอบคุณแม้แต่เรื่องเล็กน้อย เราเติบโตมา ในโลกที่มักจะสอนให้เราไล่คว้า คว้าความสำเร็จ คว้าความฝัน คว้าสิ่งใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา แต่ไม่ค่อยมีใครสอนเรา ให้หยุดแล้วหันกลับมามองว่า วันนี้เรามีอะไรอยู่ในมือแล้วบ้าง มันเป็นคำง่ายๆคำหนึ่ง แต่มีพลังเหลือเชื่อเลยครับ ขอบคุณกาแฟอุ่นๆแก้วนั้นตอนเช้า ขอบคุณเสียงหัวเราะจากเพื่อนร่วมงาน ขอบคุณแดดอ่อนๆที่ส่องเข้ามาทางหน้าต่าง หรือแม้แต่ขอบคุณที่วันนี้เรายังหายใจอยู่ ผมเคยลองจดสิ่งที่รู้สึกขอบคุณทุกคืนก่อนนอน บางวันก็มีเยอะ บางวันก็มีนิดเดียว แต่ผมสังเกตว่าวันไหนที่ผมขอบคุณอะไรได้ง่าย วันนั้นใจผมจะสงบมากเป็นพิเศษ และพอเรารู้จักขอบคุณในสิ่งเล็ก เราจะเริ่มมองเห็นความสุขเล็กๆ ได้ง่ายขึ้นด้วยครับ ลองเริ่มวันนี้เลยก็ได้นะครับ ก่อนจะนอนหรือก่อนจะปิดคลิปนี้ ถามตัวเองว่า วันนี้มีอะไรที่ฉันรู้สึกขอบคุณบ้าง อย่าเพิ่งรีบตอบครับ แค่ฟังหัวใจตัวเองเงียบ แล้วคุณจะเจอคำตอบที่งดงามกว่าที่คิด ข้อที่ 4 เดินคนเดียวสัก10 นาทีต่อวัน เคยรู้สึกไหมครับ ว่าวันหนึ่งผ่านไปเร็วมาก จนเราแทบไม่มีเวลาอยู่กับตัวเองเลย เราตื่นมาจับมือถือ เราทำงานอยู่กับหน้าจอ เรากลับบ้านก็ยังดูซีรีส์หรือไถฟีดต่อ แต่ระหว่างวันนั้น มีสักกี่นาทีที่เราได้เดินช้าๆ โดยไม่มีเสียงใคร ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีหน้าที่ ผมลองทำสิ่งนี้มาได้สักพักครับ เดินคนเดียว โดยไม่พกอะไรเลย ไม่ต้องเปิดเพลงไม่ต้องฟังพอดแคสต์ แค่เดินและฟังเสียงของโลก เสียงลมพัดผ่านใบไม้ เสียงเท้าแตะกับพื้นถนน เสียงเงียบของหัวใจที่ค่อยๆดังขึ้น ผมไม่เคยคิดเลยว่า การเดินเพียง10 นาทีแบบนี้ จะเป็นเหมือนการกอดตัวเองเบาๆในแต่ละวัน ในช่วงเวลานั้น ผมไม่ต้องเป็นใครเลย ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องตอบแชท ไม่ต้องมีคำอธิบาย และสิ่งที่สวยงามคือ ยิ่งเราได้ฟังเสียงตัวเองบ่อยขึ้น เราจะรู้ว่าบางความเหนื่อยมันไม่ได้ต้องการคำปลอบ มันแค่ต้องการความเงียบ และพื้นที่เล็กๆ ให้ใจได้พัก พรุ่งนี้ถ้าคุณพอมีเวลา ลองเดินคนเดียว สัก10 นาทีดูนะครับ แล้วคุณจะเริ่มได้ยินเสียงของตัวเอง ชัดขึ้นทีละนิด ข้อที่ 5 หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ผมเชื่อว่าเราเคยรู้สึกแบบนี้กันทุกคนครับ เวลามองชีวิตของใครบางคน แล้วก็เผลอถามตัวเองว่า เมื่อไหร่เราจะเป็นแบบเขาได้บ้าง เราเห็นเพื่อนประสบความสำเร็จ เราเห็นใครบางคนมีชีวิตที่ดูพร้อมไปหมด ในขณะที่เรายังรู้สึกว่า เรากำลังพยายามอยู่ทุกวัน แต่รู้ไหมครับ ต้นไม้แต่ละต้นเติบโตต่างกัน บางต้นสูงเร็ว บางต้นโตช้าแต่ลึก บางต้นออกดอกไว บางต้นต้องใช้เวลาก่อนจะบานแต่บานนาน ชีวิตของคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเลยครับ คุณไม่จำเป็นต้องรีบ เพื่อให้ไปถึงพร้อมกัน ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้เหมือนใครอีกคน คุณแค่ต้องเป็นคุณในแบบที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นได้ เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มันมีแต่จะทำให้คุณรู้สึกขาด แต่ถ้าคุณหันมาเปรียบเทียบตัวเอง กับตัวเองเมื่อวาน คุณจะเริ่มเห็นความก้าวหน้า แม้จะเพียงนิดเดียว ก็ยังดีกว่าไม่ขยับเลย วันนี้คุณอาจจะยังไม่ถึงจุดที่หวัง แต่คุณกำลังเดินอยู่บนทางของตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่น่าภูมิใจมากแล้วครับ ทั้งหมดนี้อาจไม่ได้เป็นเทคนิคใหม่ หรือเคล็ดลับเปลี่ยนชีวิตในชั่วข้ามคืน แต่มันคือสิ่งเล็กๆ ที่ถ้าคุณลองทำอย่างสม่ำเสมอ มันจะค่อยๆซึมเข้าไปในชีวิต เหมือนแสงแดดอ่อนๆที่ค่อยๆทำให้เช้าสว่างขึ้นทุกวัน หายใจลึก อ่านวันละหน้า ขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อย เดินคนเดียวสัก10 นาที และหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ฟังดูธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ชีวิตจริง มันก็ประกอบขึ้นจากเรื่องธรรมดาแบบนี้แหละ แค่เรารู้จักอยู่กับมันอย่างตั้งใจ และไม่เร่งตัวเองจนเกินไป คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองทั้งชีวิตในวันนี้ แค่ค่อยๆขยับทีละก้าว ในแบบที่คุณไหว และถ้าวันไหนคุณเหนื่อย ลองกลับมาฟังคลิปนี้อีกครั้งก็ได้นะครับ ผมจะอยู่ตรงนี้เสมอ คอยเตือนคุณว่า คุณกำลังทำดีที่สุดแล้ว เท่าที่ใจคุณจะทำได้ในวันนี้ ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นสักนิด อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไป แล้วพบกันใหม่ ในคลิปถัดไปนะครับ ขอให้คุณมีวันที่อ่อนโยนกับตัวเอง